ครับสวัสดีครับมานะครับผมต้อมพอเพียงนะครับวันนี้นะครับจะมาเสนอสินค้า คือเสื้อวินเทจลายเครื่องบิน เสื้อวินเทจลายเครื่องบินย้ำนะครับว่าเป็นลายเครื่องบินอย่างเดียวลายอื่นผมไม่ทำ นะ <laughs> นะครับคือทำไมต้องกล่าวอ้างก่อนครับว่าทำไมผมถึงผมถึง มีไอเดียขึ้นมาทำเสื้อวินเทจลายเครื่องบินโดยเฉพาะเนี่ยคืออย่างนี้พอดีมันมีน้องน้องอ่ะน้องสนิทกันเขาขายเสื้อวินเทจอยู่แล้วนะครับผมไม่มีความรู้เรื่องเรื่องเสื้อวินเทจหรอกแต่น้องมันมันก็จะขนมาให้ผม ขนพี่ลายนี้พี่เอาไหมพี่คือน้องสนิทกันนะครับก็เลยเอามาให้ผมมันดูเฮ้ยสวยดีว่ะ เฮ้ยสวยดีก็เลยว่าเฮ้ย เอาเฮ้ยไหนๆก็ ผมก็ชอบเสื้อแนวนี้อยู่แล้วแล้วผมก็ชอบเครื่องบินอยู่แล้วสมาชิกหลายท่านรู้อยู่แล้วก็เลยเฮ้ยเราลองมาทำเสื้อแนวนี้ลายนี้กันมาขายมันเป็นเรื่องเป็นราวกันเลยดีกว่า อ่านะครับก็เลยเป็นต้นเป็นต้นเป็นเป็นสิ่งที่เริ่มมานะครับก็เลยชวนน้องมาทำ ครับน้องนะครับครับเบลพงศกรครับผม
ครับเบลพงศกรครับ
อ่านะครับน้องก็จะมา อยู่ในหมวดของเสื้อวินเทจลายเครื่องบินเน้นๆเลยเพราะว่าผมบอกก่อนว่าผมไม่มีความรู้เรื่องเสื้อวินเทจเลย นะผมไม่มีความรู้นะแต่น้องเขารู้นะเบล
ครับ
นะมึงก็บอกเขาหน่อยว่าเสื้อลาย อะไรยังไงปีไหนอันนี้กูไม่รู้แต่ว่ารู้ได้ว่าแค่ลายมันคืออะไรเครื่องบินมันคืออะไรนี่รู้แต่ว่า แต่ว่าเรื่องของนู่นนี่ผมไม่รู้นะครับแต่บอกได้ว่าลายมันคือลายเครื่องบินอะไรนั่นเองแต่ส่วนความรู้เรื่องเชิงลึกต้องถามน้องเขานะครับมามาเอาเบื้องต้นนะ คือจริงๆอ่ะผมกว้านซื้อมาได้ประมาณเกือบเกือบห้าสิบตัว
ใช่หาหาอยู่นานครับ
มากครับไหม ค่อนข้างหายากด้วยแม่งหากัน
ห้าสิบตัว หายากครับลายเครื่องบิน
<laughs> หากันจนปวดหัว
หายาก
ก็ประมาณได้มาเกือบห้าสิบตัวแต่ว่ายังไม่ขายนะครับแค่ คือตอนเนี้ย ทั้งทำคลิป YouTube ทั้งอะไรตอนนี้วุ่นอยู่แต่เดี๋ยวเร็วๆนี้เร็วๆนี้จะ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 ลุยเรื่องเสื้อวินเทจแน่นอนแต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปเปิดตัวก่อนแล้วกันเป็นคลิปเปิดตลาดทางนี้เลยเสื้อวินเทจลายเครื่องบินนะครับอย่าลืมนะครับคิดถึงต้อมพอเพียง เบลพงศกรนะครับจะมาทำลายนี้ทำทางนี้ตรงๆเลยนะครับอ่ะเบลมาบรรยายเรื่องต้นนี่ก่อน
ดูคร่าวๆก่อนนะครับ
อ่ะ
เสื้อตัวเอ่ออย่างลายนี้นะครับจะเป็นลายเครื่องบินอะไรครับพี่ต้อม
มานี่ลาย อันนี้เป็น พี สี่สิบเจ็ด Thunderbolt ซึ่งสมาชิกเห็นปุ๊บชอบอยู่แล้วเสื้อลายนี้นะครับนี่ข้างหน้านะข้างหน้านี่เป็นเสื้อ พี สี่สิบเจ็ด เลยสวยข้างหลังมีไหม
ไม่มีครับลายหน้าเดียวครับ
ไม่มีลายข้างหลังไม่มีลายนะครับอ้าวเบล อันนี้คือเสื้อปีไหนอะไรยังไง
นี่นะครับอย่างคร่าวๆนะครับเสื้ออย่างนี้นะครับเป็นเสื้อวินเทจลายหายากนะครับปีเก้าสิบนะครับ
เก้าศูนย์เลย
ดูยังไงนะครับตอกปีครับตอกปีอยู่ตรงนี้ตอกปีตอกลิขสิทธิ์
อาจจะไม่ชัดนะ อ่าต่อเลขสิบ
คร่าวๆนะครับอันนี้เก้าสิบแน่นอนครับลายหายากแน่นอนครับ
อืม อืม พี สี่สิบเจ็ด ตัวนี้สวยนะครับ
ถึงจะเจอลายเดียวกันก็เจอคนละสีครับสีเสื้อ
อ่าอาจจะเจออาจจะเจอลายเดียวกันแต่คนละสีบางทีไม่มีไซส์ ก็ไม่มีก็ไม่ได้ใส่นะผมบอกก่อนเพราะว่ามันมันหาได้แค่รูปลายแต่บางทีมันหาไซส์ไม่ได้
ถึง อืม
คือบอกได้แต่ว่าสมาชิกจะใส่ได้หรือเปล่านี้ก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนี่คือเสน่ห์ของมัน
อืมนี่แหละ เสน่ห์เสน่ห์ของเสื้อวินเทจ
ใช่ไหมอ่าโอเคเอามากันเลยเพื่อนต่อมา
อย่าง นี่ครับเสื้อวินเทจลายนี้นะครับดูป้ายครับป้ายป้ายแปลกนะครับป้ายนี้ เป็นปีเก้าสิบครับดูยังไงนะครับ
ปีเก้าศูนย์เนี่ยเหรอ
ปีใช่ครับปีเก้าสิบตอกตอกหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าห้านะครับ
อ๋อนี่ไง อืมอืมอืมอันนี้ก็เครื่องบินก็จะเป็น จี บี อันนี้น่าจะเป็น Ultimate ไหมประมาณนี้นะครับแต่ไม่ได้เห็นชัดเจนนะครับเป็นเสื้อลายสวยสีเขียวแต่ไซส์ค่อนข้างใหญ่มันเป็นไซส์ฝรั่ง
สวยครับสวย
สวยอ่ะตัวนี้ข้างหน้านะอันนี้ข้างหน้าเมื่อกี้ข้างหลัง อ่ะโอ้
เสื้อเก้าสิบนะครับดูยังไงนะครับตะเข็บนะครับตะเข็บจะเดินจะเดินเดี่ยวนะครับ
อืมเฮ้ยตะกี้จะเข็บเดือนเดียวสิ
บางครั้ง ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคอืมอืม
เดี่ยวบนแต่แต่แต่คู่ล่างนะครับแต่ก็เก้าสิบแน่นอนครับ
อืมเดี๋ยวบนเดี๋ยวบนคู่ล่าง
ใช่ครับมีตอกตอกอะไรให้ดูเก้าสิบแน่นอนครับ
อืม โอเคเอา เอามาตัวนี้มาเนี่ยตัวนี้นี่ของของชอบผมเลย
ตัวนี้สวยครับ
ตัว ตัวนี้เอาปีไหนเบลยันยายก่อนอ้าว
ตัวนี้น่าจะสองพัน สองพัน สองพันกลางๆครับสองพัน
ต้นต้นสองพันสองพันสี่สองพันห้า
ไม่เกินสองพันเจ็ดแน่นอนครับตัวนี้
อ่าสองพันห้าสองพันหกประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็ไซส์กำลังดีเลยนี่น่าเป็นไซส์ M ไซส์ M เราหรือ X หรือ เอ็กซ์ แอล เราเนี่ยแหละกำลังสวยเลยตัวนี้นะหายากมากนะครับผมบอกเลยไซส์ไซส์ L หรือไม่ก็ เอ็กซ์ แอล เราเนี่ยพอดีดูลายอีกครั้งหนึ่งลายนี้นะครับ เป็นลาย Corsair เอฟ สี่ ยู Hellcat เอฟ หก F เอฟ แปด F Hellcat สวยมากตัวนี้นะเอาไปยั่วน้ำลายก่อนนะครับดูด้วยน้ำลายก่อนสวยจริงๆ
ข้างหลังก็สวยครับพี่ต้อม
ข้างหลังเอาอีกแล้วเหรอ
คร่าวๆครับลายนี้ครับ
นี่เอาอีกแล้ว
ลายนี้ลายเต็มๆครับลายถึงแขนเลยครับ
ลายเต็มเสื้อด้วยอืมอืมอืม
เขาเรียกว่า โอ วี พี นะครับลายเยอะขนาดนี้ โอ วี พี หน้าหลังเลยครับเพราะว่าข้างหลังก็ถึงแขนกันครับ
อืมอันนี้พวกก็จะเป็นเครื่องบิน F นะครับก็จะมีทุกยุคเลยเครื่องบิน F เครื่องบินโดยสารเครื่องบิน F แล้วก็ stealth ก็มีเครื่องบินสี่ใบพัดสี่เครื่องยนต์ก็มี นะครับก็จะมีมาตรงมาแตงมีอะไรก็สวยก็นี่ตัวนี้สวยเหมือนกัน
เสื้อมือสองครับมีตำหนิธรรมดาเดี๋ยวถ้ามีตำหนิอะไรเราจะแจ้ง
อืม เดี๋ยวแจ้ง นะครับอ่า
แต่สวยแน่นอนครับลายไม่ซ้ำใครแน่นอนครับ
อ่าโอเคมีอะไรอีกอ่ะ เอาอันนี้ก็จะมีนะสองเครื่องยนต์อย่างนี้ผมใส่นี่ก็ลายเจ็ต เห็นไหมสวยอันนี้ก็ Hawker Hurricane สวยนะครับนี่เห็นประมาณนี้เลยแล้วก็จะมีนี่นี่ตัวนี้ก็สวยเนี่ย เอฟ สี่ ยู Corsair เอฟ สี่ ยู เอฟ โฟร์ ยู Corsair อย่างนี้อันนี้ข้างหลังนะดูข้างหน้าข้างหน้าดูข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าไม่มีอะไรมีรอยตอกนิดเดียวอันนี้ก็สวยนี่ปีไหนเบียวป้ายนี่ป้ายอะไร เอเอ
ป้ายอันนี้ประมาณ สองพัน ต้นครับ
สองพันต้นอ่าต้นประมาณนี้นะเบื้องต้นเอาแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเร็วๆนี้นะครับผมจะมีที่เราคุยกันไว้คือแจกเสื้อฟรี จะมีเกมให้สมาชิกเล่นแล้วแจกเสื้อวินเทจลายเครื่องบินฟรีๆเลยหนึ่งตัว คิดแต่ยังยังไม่ทันได้คิดเกม
ต้องคิดเกมก่อน
คิดเกมก่อนเอาใจเย็นๆนะครับคือแต่แจกแน่นอนหนึ่งตัวนะเตรียมติดตามกดติดตามต้อมพอเพียงเพจพอเพียงอาซีขอนแก่นนะครับติดตามมาด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับช่องทางอื่นๆยูทง
อ่าแต่แจกแน่นอน
YouTube เพจให้ความรู้ผมเดี๋ยวผมส่งไว้ข้างล่างนะครับติดตามด้วยนะครับด้านล่างนะครับกดฝากกดติดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับรับรองว่า สิ่งที่ไม่มีคนทำเราจะทำกันนะครับเออเป็นเสื้อวินเทจแล้วก็เป็นเสื้อผมว่าไม่มีใครทำนะ ยังไม่มีใครทำยังไม่เห็น
เสื้อวินเทจ ลายเครื่องบิน
ลายเครื่องบินนะเป็นเสื้อวินเทจลายเครื่องบินเน้นๆแต่ลายเครื่องบิน อย่างอื่นผมไม่ทำลายอื่นผมไม่ทำนะครับผมบอกเลย นะครับตอนนี้ก็มีอยู่เกือบเกือบห้าสิบตัว
ใช่
ก็เร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเปิดลายเสื้อต่างๆแล้วก็จะมาลงในเพจลงอะไรให้เรียบร้อย นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยอย่าลืมนี่สำคัญนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับผมโอเคเอาเบล
Okay.
แล้วเจอกัน
ครับ แล้วเจอกันครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
Little lion. Me see the young man got no love, no love, no love in them heart. Me see them got no love in this world. Many lose them soul under mind control. Me see this young man got no love, no love, no love in them heart. Me see them got no love at all. That's why this wicked jump on them off you fall. Little lion say.